สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีชาวครีเอเตอร์ทุกคนนะคะ กับช่องธีร์แดนอีสาน แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งธี Channel ค่ะ ที่ช่อง YouTube นะคะ ขออนุญาตแจ้งค่ะ เนื่องจากว่า 2 วันก่อนหน้านี้ทำไมไม่ได้ลงคลิป มันก็สาเหตุหลายๆอย่างค่ะว่าเอ๊ะคลิปทำไมมันไม่ได้ถูกนำส่ง มันเกิดจากอะไรขึ้น มันก็เลยเป็นที่มาให้ทางแม่ดี้ค่ะ ได้มีการพูดคุยกับทางเจ้าหน้าที่เมตาที่มาที่ไปนั่นก็คือว่าแม่ดี้เป็นสมาชิก Meta Verify เมื่อวันที่ 14 ตุลาคม เมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เราสมัครเราก็ตัดสินใจสมัครเป็นสมาชิก เนื่องจากว่าเราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้ทุกเครื่องมือแล้ว เราก็เลยมีความรู้สึกว่าเราอยากยืนยันตัวตนด้วยเป็นในตัว เราอยากมีความปลอดภัยในด้านบัญชี เราอยากมีการ support หลังบ้านที่ดีขึ้นนะคะ เราก็เลยตัดสินใจสมัครตรงนั้นไปเดือนละ 330 บาท คราวนี้สิ่งที่อยากจะเล่าจะแชร์ให้ฟังนั่นก็คือว่า ไม่ได้มีการสอบถามพูดคุยไป หลังจากที่ระบบมีการรวนหรือ error ที่หลายคนเข้าใจว่ามันรวนหรือ error จริงๆแล้วด้วยงานบริษัทด้วยระบบปฏิบัติการระบบคอมพิวเตอร์ IT ทุกอย่างค่ะ มันก็เป็นรูปแบบนี้แหละ มันก็จะมีการปรับปรุงแก้ไข อัปเดตเวอร์ชันอัปเดตรุ่น อัปเดต เงื่อนไข ข้อตกลงเงื่อนไขการจ่าย คือทุกอย่างที่มีการปรับปรุงแก้ไขค่ะ ระบบก็จะต้องมีการเข้าไปเซตใหม่ มีการเซตระบบใหม่ ซึ่งตรงนี้เราเข้าใจได้ เพราะว่าเราเคยทำงานบริษัทมาก่อน ไม่ได้ทำงานแบงก์มาก่อนนะคะ เราก็เข้าใจได้ว่าในระบบ IT ระบบ คอมพิวเตอร์ แต่พอเรามาเป็นครีเอเตอร์ เรามาอยู่บนโลกออนไลน์ เขาก็เรียกกันว่า AI AI ก็นักประมวลผลเนาะ <laughs> มันก็เป็นนักประดิษฐ์อะที่เราอ่านที่เราแปลกันมานั่นแหละ คราวนี้ไม่อยากจะพูดศัพท์ยาวก็เดี๋ยวจะงงกันเปล่าๆ เอาที่แบบง่ายๆเข้าใจกันก็คือที่เราเรียกกัน AI นั่นแหละค่ะ AI นั่นก็คือคอมพิวเตอร์นั่นแหละค่ะ คอมพิวเตอร์มีหน้าที่ประมวลผลให้เราทุกครั้งที่มีการป้อนข้อมูลเข้าไป และคราวนี้ เขาก็ จะมีการนำส่งคลิปทุกคลิปที่มีการโพสต์ลงไป ซึ่งแม่ดี้ ก็มีความรู้สึกเอะใจตรงที่ว่า 4 เดือนประมาณ 4 เดือน 4 เดือนกว่า คลิปของช่องธียอดวิวหลักสิบมาเนิ่นนานนี่ก็จะเข้าไปครึ่งปี ถามว่าเรามีความอดทนสูงไหมแม่ดี้ก็ถึงว่าสำหรับตัวแม่ดี้เองแม่ดี้ก็มองว่าเราก็มีความอดทนสูงอยู่นะเราก็ยังไปต่อนะเราไม่ได้คิดจะหยุดนะเราก็ทำไปเรื่อยๆคราวนี้พอเราทำไปเรื่อยๆแล้วมันก็มีจังหวะโอกาสดีๆเข้ามาว่ามีการสมัคร Meta Verify นะเราก็เลยสมัครเข้าไป พอเราสมัครเข้าไปก็เป็นโอกาสจังหวะที่ดีเราก็เลยคุยสอบถามซะเลยเราก็เลยแชทสดเข้าไปถามว่า รบกวนตรวจช่องให้หน่อยได้ไหมคะว่า ช่องเกิดอะไรขึ้น ทำไมมียอดวิวแค่หลักสิบเนิ่นนานมากเกือบครึ่งปี4เดือนกว่าก็ว่าได้ตั้งแต่ที่เราผ่านเกณฑ์การสร้างรายได้มาสักตั้งแต่ต้นปีเลยนะแต่ว่าเราเพิ่งมาลุยจริงจังในเรื่องของ stream อะค่ะภายใน30วันหรือว่าเดือนนิดๆนะคะช่วงเดือน7มั้งคะน่าจะประมาณเดือน7คราวนี้เราก็เลยเร่งทำ stream ผ่าน กลายเป็นว่าเครื่องมือผ่านทั้งหมดละเราก็เลยเอ๊ะทำไมยอดวิวมันเป็นอย่างนี้ก็เลยนะช่วยตรวจช่องให้หน่อยแล้วถามว่าช่องเราถูกลดค่าการมองเห็นใช่ไหมเจ้าหน้าที่บอกว่า ทางเราไม่มีฟีเจอร์ในการลดการมองเห็น นะ <laughs> แต่กับเพื่อนเราก็คือครีเอเตอร์ทุกคนก็จะมีเพื่อนที่แบบว่าคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอยู่แล้วอะค่ะก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะนอกเวลานอกบ้านหลังบ้านอีกทีนึงค่ะเขามีคุยว่าช่องเป็นยังไงบ้างเหรียญขึ้นมากน้อยแค่ไหนเนี่ยก็จะมีการคุยไลน์บ้างโทรบ้างค่ะก็คุยกันแต่คราวนี้เขาก็ได้รับคำตอบว่าแบบอ๋อมีการวนซ้ำมีการแชร์มีการทำผิดกฎลดค่าการมองเห็นไม่หรอกคำตอบแต่ละคนแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันไม่ได้เข้าใจไม่ได้ก็เลยมาตีความอ๋อคำตอบของเจ้าหน้าที่ก็คือแต่ละช่องจะไม่เหมือนกันแต่พอเป็นช่องเราอ่ะไม่มีผิดปกติแต่ของเพื่อนก็คือมีผลผิดปกติเขาก็เลยต้องบอกที่มาที่ไปแต่เผอิญว่าช่องทีไม่มีผิดปกติ เขาก็เลยแนะนำว่าเป็นช่องที่ปกติไม่มีผิดปกติไม่มีการละเมิดสิทธิ์ใดๆแล้วถามว่าอ้าวแล้วทำไมถึงยอดแค่หลักสิบอะคะเขาก็เลยแนะนำว่าจริงๆแล้วอะความแปลก็คือเขาไม่อยากพูดให้เราเสียใจมั้งคะ <laughs> เขาก็เลยแนะนำว่าให้เราทำคอนเทนต์ที่หลากหลายลองใช้เสียงและเสียงเพลงเสียงนั่นก็คือเสียงเรานั่นแหละค่ะเสียงและเสียงเพลงเพื่อให้ดึงดูดความน่าสนใจในคลิปมากขึ้น เขาใช้ประโยคนี้แล้วเพลงจะต้องเป็นเพลงที่ ดึงมาจาก Facebook นั่นก็คือเป็นเพลงของ Facebook ปลอดลิขสิทธิ์นั่นเองให้ดึงมาจากนั้นไม่ดีก็เลยเอายังไงดีเคยลองไป search ใน Google แล้วเคยไปหาแล้วมันเข้าไม่ได้คราวนี้ไม่ดีก็เลย มีความอีกส่วนหนึ่งก็มีความคิดเองนะคิดว่าแบบและไอ้ที่เราจะไปโหลดมาเรามั่นใจได้ไงว่ามันเป็นเพลงที่ถูกต้องของ Facebook เป็นเพลงที่ ถูกลิขสิทธิ์เป็นเพลงที่สามารถใช้ได้ทุกเพลงซึ่งเราไม่รู้ไงเราก็เลย ปิ้งออกมาว่างั้นรบกวนขอลิงก์ของเพลงปลอดลิขสิทธิ์ Facebook โดยตรงหน่อยได้ไหมคะเจ้าหน้าที่เขาก็เลยส่งมาให้ปึ้ง พอส่งมาให้แค่นั้นแหละค่ะเราก็เลยเข้าไปโหลด นะคะ โหลดมาใช้ค่ะ คราวนี้เราก็เลยนึกได้ว่า เอ๊ะ จริงๆ แล้วลิงก์ที่เจ้าหน้าที่เขาให้มานะคะ เราสามารถแบ่งปันให้เพื่อนได้นะ เพราะว่าบางทีเพื่อนอ่ะ หลายๆคนยังไม่ได้เป็นสมาชิก หลายๆคนก็เป็นแล้ว แต่สำหรับคนที่ยังไม่เป็นสมาชิกหลักเพราะเนื่องด้วยอาจจะได้ความสะดวกความพร้อมหรือ ด้วยเหตุผล ใดๆ ก็แล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนนะคะ ว่าเราจะต้องมาเสียเงิน 330 บาทต่อเดือนไหมกับการที่เราจะได้คุยกับเจ้าหน้าที่เขาโดยตรงอะค่ะ ไม่เป็นไร ไม่ได้นำลิงก์ตรงนั้นนะคะ มาแปะไว้ที่หน้าเพจแล้วให้เพื่อนๆไปใช้ที่หน้าเพจได้เลยค่ะ ก็เดี๋ยวไม่ได้จะขึ้นตัวอย่างให้ดูหลังจากที่เราแตะเข้าไปแล้วไม่ยากเลยก่อนอื่นเพื่อนๆจะต้องโหลดแอป Google Drive เข้ามาก่อนนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นตัวอย่างให้ดู แตะเข้าไปแล้วเข้าไปโหลดตรงไหน เล่นเสียงเพลงตรงไหน แล้วก็โหลดเข้าไปใน Google Drive เสร็จปุ๊บก็เวลาที่เราไปแอปตัดต่อในเรื่องของ CapCut หรือแอปอื่นๆที่เราถนัดนะ เราก็ ดึงเสียงเพลง ดึงเอฟเฟกต์จากที่เราโหลดเอามาพักไว้ที่ Google Drive ค่ะ ดึงเข้าไปในแอปนั้นเพื่อที่จะเอาเข้าไปใส่ในคลิปของเราค่ะ ก่อนที่จะนำมาโพสต์อันเนี้ยเวลาที่เราไปโพสต์แล้วนะคะ มันก็จะเป็นเสียงต้นฉบับใต้คลิปของเรา มันจะเป็นแผ่นเสียงของเราเรียกได้ว่าการทำคลิปการผลิตผลงานการสร้างสรรค์คลิปนะคะ ทุกอย่างมันอยู่ที่เราทำต่อ เดี๋ยวหลายๆคนจะเข้าใจว่ามันจะเราไปใช้เพลงคนอื่นมันเราไม่ได้ผลิตไม่ใช่ค่ะ คือความหมายก็คือว่า เป็นคลิปเราพูดพูดพูดทำการแสดงนู่นนี่นั่น เสร็จปุ๊บไปเข้าแอปตัดต่อ แล้วก็ไปดึงเพลงที่มีลิขสิทธิ์เข้ามา แล้วก็ใช้เสียงตัวเองพากย์เข้าไป เป็นคลิปที่สมบูรณ์ เป็นคลิปที่มันดึงดูด มันมีความน่าสนใจ มันได้อรรถรสนะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำอย่างนั้นนะเขาให้ใช้เสียง ใช้เสียงเพลง หรือเราจะไม่ใช้เสียงเพลงก็ได้ แล้วแต่ว่าขึ้นอยู่กับเนื้อหาท้องเรื่องนั้นๆ ว่าเราทำคลิปแนวไหน แต่ถ้าหากว่า มันดูแล้วคลิปมันจะต้องมีเสียงเพลง เราก็ควรจะใช้ให้มันดึงดูดความน่าสนใจเข้ามานะคะ พอเราโหลดออกจากแอปตัดต่ออื่นๆข้างนอกทั่วไปแล้วเราก็มาโพสต์ พอมาโพสต์ปุ๊บ มันก็เป็นแผ่นเสียงเป็นผลงานของเราข้างล่างก็จะเป็นเสียงต้นฉบับ นั่นก็คือเป็นเสียงพากย์ของเรา เป็นเสียงเพลงที่ปลอดลิขสิทธิ์ที่เราโหลดมาจากของ Facebook อะค่ะ แล้วก็เป็นเนื้อหาที่เราสร้างสรรค์เองค่ะ ตอนนี้เราจะได้สบายใจว่าเราคือต้นฉบับแน่นอน อยากให้ทุกคนนะคะ หยุดการใช้แผ่นเสียงคนอื่นนะ เพราะถามว่า คนที่เป็นเจ้าของแผ่นเสียงเขาก็อยากให้ใช้นั่นแหละ แต่ถ้าเป็นไปได้นะคะ ในคำว่า Creator Facebook เขาต้องการให้เราเป็นคนที่ Create หรือ Creator จริงๆ เป็นคนที่คิดสร้างสรรค์ผลิตผลงานด้วยตัวเราเองนะคะ ให้ทุกคนทำออกมาเป็นต้นฉบับนะคะ ถ้าหากว่าคิดจะสร้างรายได้กับเขา ค่ะ หากว่าเราคิดจะสร้างรายได้จากทาง Facebook เขาโดยตรงด้วยผลงานของเราเอง create เอง สร้างผลงานเอง สร้างสรรค์เอง แผ่นเสียงต้นฉบับจะต้องเป็นของเรา 100% เราจะไม่ไปกดใช้แผ่นเสียงของคนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปที่หน้าเพจของแม่น้องธีนะคะ ช่องธีร์แดนอีสานค่ะ ไปที่หน้าเพจ แล้วมีการปักหมุดไว้ให้ค่ะ โพสต์ที่บอกว่าเพลงปลอดลิขสิทธิ์นั่นแหละค่ะ พอเจอปุ๊บเราก็ แตะเข้าไปใช้ได้เลย มันจะมีทั้งหมด 2 ลิงก์ มีข้างบน 1 ลิงก์ แล้วก็ในแสดงความคิดเห็นน่ะอีก 1 ลิงก์ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ให้มา 2 ลิงก์ แม่ดี้ก็เลย แปะไว้ทั้ง 2 ลิงก์เลยค่ะ <laughs> แปะให้เลยค่ะ ช่องทางใดช่องทางหนึ่ง อย่าลืมนะคะ โหลด Google Drive เข้ามาก่อน เดี๋ยวแม่ดี้ขึ้นตัวอย่างให้ดูค่ะ ง่ายนิดเดียว เข้าไปแตะที่ตรงโพสต์ หรือเข้าไปแตะที่ตรงแสดงความคิดเห็นที่มีลิงก์ facebook.com อยู่ค่ะ ที่แม่ดี้แปะไว้ให้ 2 ลิงก์นี้นำมาจากเจ้าหน้าที่ Facebook โดยตรงนะคะ ไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าโดยตรงมาจากไหน อย่างที่แจ้งไว้ต้นคลิปนะคะ ก็คือเล่าที่มาที่ไปให้ฟังเรียบร้อยนะคะ เพื่อความสบายใจเราจะได้ชัวร์ในการใช้นะคะ ก็คือว่าขอเจ้าหน้าที่เขามานะคะ เนื่องจากว่าเราเป็นสมาชิก Meta Verify เดือนละ 330 ค่ะทุกคนค่ะ แต่เข้าไปปุ๊บเข้ามาหน้านี้ เห็นไหมมุมซ้ายมือค่ะ มันก็จะมีเล็กๆ มีคำว่า track แล้วก็ เอฟเฟกให้เราเลือกเลื่อนลงมาข้างล่างเห็นไหมเป็นบรรทัด ช่องสี่เหลี่ยมก็คือเอาไว้กรณีที่เราเลือกเราก็แตะติ๊กลงไปเสร็จปุ๊บมันจะมีลูกศรที่ทิ่มลงข้างล่างค่ะ ชี้ลงข้างล่างนั่นก็คือสำหรับไว้ดาวน์โหลด ส่วนตัวที่เป็นคล้ายๆกดเล่นเสียงอะค่ะเราก็แตะฟังเสียงก่อน เลือกเลือกไปจนกว่าเราจะชอบ ถ้าเราชอบเราก็แตะข้างหน้าตรงสี่เหลี่ยมไว้ แตะไว้เลือกเหมือนว่า เหมือน mark ไว้ค่ะ แต่ละเพลงนี้ฉันจะเอาเพลงนี้ฉันจะเอาเพลงนี้ฉันจะเอาค่ะ พอเราจะเอาปุ๊บเราก็ไปโหลดทีละ 1 เพลง ทีละ1เอฟเฟกต์นั่นก็คือด้วยการไปแตะลูกศรที่หัวทิ่มลงข้างล่างค่ะ ตามตัวอย่างเลยนะ เห็นไหมนั่นแหละค่ะ เสร็จปุ๊บมันก็จะโหลดแล้วก็ถูกส่งไปที่ Google Drive อะค่ะ ค่อยๆลองทำดูนะคะ ไม่ยากค่ะฝึก ตอนแรกไม่ได้ทำก็งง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 วยงวยเหมือนกันนะคะ ตอนที่ไปโหลดที่ Google Drive อะค่ะ เข้าไม่ได้เลย ไม่รู้เป็นไร พยายามเข้าไม่ได้ แต่พอเป็นลิงก์ที่เจ้าหน้าที่ส่งมาให้ค่ะ เข้าได้ อันนี้ค่ะ อยากให้ทุกคนสร้างสรรค์ผลงานออกมา ไม่ว่าจะเป็นเสียงคำพูดเราลงไปในคลิป หรือถ้าดูแล้วมันน่าจะมีอรรถรสนิดหน่อยอะแบบ เพิ่มความดึงดูดหน่อยก็เลือกเสียงเพลงลงไปค่ะนะ มันจะได้ครบรสแล้วก็ครบสีสันตามที่ทาง Facebook เขาต้องการนะคะ อยากสร้างรายได้อยากมีรายได้กับ Facebook เราจะต้องสร้างสรรค์เองด้วยแผ่นเสียงของเราเองนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ แล้วเจอกันคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องธีร์แดนอีสานและธี Channel ด้วยนะคะ